สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ได้แว่นมาใหม่นะครับ เพิ่งสั่งมา อันนี้สั่งมาเผื่อนายยอดด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้เห็นพี่บวรใส่กันนะครับ ในกลุ่ม ชมรมนักจิกยิงปลา ก็เลยลองดูครับ ลองสั่งมาดู จาก Lazada นะครับ ลองสั่งมาจาก Lazada ครับแว่นยิงปลามันเป็นยังไงบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ นะครับ ตัวทดลองมัน นะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ จะเป็นเลนส์โพลาไรซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น เลนส์แบบตัดแสงออโต้ นะครับ ครับเห็นปลานะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับ เรา จะมองเห็นปลานะครับในน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับซื้อมา300กว่าบาทนะครับ ตัวหนึ่ง ตัดแสงออโต้นะครับ เปลี่ยนเป็น ยิงเช้าเช้ามืดได้เลย เช้าเช้ากลางวัน สวยครับ ดูชัดมากครับ โอเคนะครับ ใครสนใจอยากได้ก็นะครับ Shopee Lazada search หาดูครับแว่นตัดแสงออโต้เลนส์โพลาไรซ์ครับ